เมื่อคุณได้รับพลังกลับคืนมา เมื่อคุณฟื้นพลังของคุณ คุณจะเคารพอีกฝ่าย และคุณจะได้รับความเคารพ เมื่อคุณได้รับพลังคืน คุณจะไม่รอให้คนอื่นอนุมัติจากคุณ คุณจะยอมรับในตัวเอง แล้วเดินจากความปลอดภัยของคุณเอง เมื่อคุณฟื้นพลัง คุณจะตัดสินใจด้วยตัวเอง คุณจะเป็นนายของตัวเอง จะไม่มีใครกำหนดความคิดเห็นของคุณ พวกเขาจะไม่มีวันบิดเบือนคุณ เมื่อคุณฟื้นพลังของคุณ คุณจะเป็นผู้กำหนดจังหวะชีวิตของคุณ ไม่ว่าจังหวะนั้นจะเป็นของคนอื่นหรือไม่ คุณจะไม่สังเกตภายนอกอีกต่อไป คุณจะตรวจสอบภายในตัวเอง เมื่อคุณฟื้นพลังของคุณ ความจริงที่ถูกต้องจะอยู่ในหัวใจของคุณ ไม่ใช่สิ่งที่มาจากภายนอกที่เป็นความเชื่อ คุณจะรู้วิธีฟังเสียงของพลังภายในของคุณ คุณจะได้รับการชี้นำโดยพลังความรักของคุณ และจะไม่ถูกชี้นำด้วยกำลังความกลัวของคุณอีกต่อไป เมื่อคุณฟื้นพลังของคุณขึ้นมาใหม่ คุณจะไม่ต้องกังวลกับสิ่งรอบตัว คุณจะดึงดูดผู้คนที่ตรงใจคุณ และผลักไสคนที่ไม่ยอมรับวิธีการเป็นของคุณออกไป คุณจะลงเอยด้วยการยอมรับว่าคุณเป็นผู้กำเนิดสถานการณ์ในชีวิตของคุณ คุณเป็นคนสร้างชีวิตของคุณ เมื่อคุณฟื้นพลังของคุณ คุณจะหยุดร้องขอความรัก คุณจะรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข คุณจะขยายความรักนั้น ความรักนั้นไปในทุกทิศทาง และคุณจะได้รับมันทวีคูณ แล้วคุณจะยอมรับว่าสิ่งที่คุณให้ คุณจะได้รับ และสิ่งที่อยู่ภายในเป็นภายนอก เมื่อคุณฟื้นพลัง คุณจะมั่นใจว่าทุกอย่างเป็นไปได้ และมีความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด เมื่อคุณได้รับพลังกลับมา คุณจะไม่จำเป็นต้องรู้อนาคต คุณจะเชื่อมั่นในตัวเอง และในการดำรงอยู่ และคุณจะสร้างอนาคตของคุณเอง ด้วยความสุขในปัจจุบันของคุณ เมื่อคุณฟื้นพลังของคุณ คุณจะไม่ถามว่าต้องทำอะไร คุณจะรู้ว่าต้องทำอะไร เมื่อคุณฟื้นพลังของคุณกลับคืนมา คุณจะเป็นตัวของตัวเองโดยไม่ต้องกลัวการตัดสินจากคนอื่น ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม